กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อเพราะว่าอยู่พังไทยหรือว่าพังลาวจุดใดๆในโลกเนาะหรือว่า เอฟ ซี ใจดีทั้งหลายมื้อนี้กาแม่ต้ากา มาเนี่ยแข็งแรงเลยพี่น้องพ่อๆกับแม่ต้าอีกแล้วพี่น้อง ส่องแม่ต้าคือเก่าพี่น้องมาแย่ไข่มดแดงยามเช้าพี่น้องเมื่อกินเพลน บางน้ำกันพี่น้องกำลังมาแย่แล้วพี่น้องนี่นี่ ได้หรือบ่ได้แล้ว อาโกยพี่น้องมาถึงกระตา
ทางมื้อแลงก็ต่ำๆหนึ่งพี่น้อง
เนี่ยไข่มดแดงพี่น้องมากินเพลนพี่น้องไข่ไข่นะ ไอ้ ไอ้ มาถึงกระตา ได้จังได้หนอ ถือกระตาน้ำพี่น้อง ไข่มดแดงต่ำ ตรงนี้นะ ไข่ไข่พี่น้องเอ้ย ละละลง ตาเป็นมือกล้องนี่แหละพี่น้องแม่ตาแย่หมดแดง อืม อ้าย อ้ายพี่น้อง ตาลุดกับตาลุด ใบออกก่อนเอาใบออกก่อน เดี๋ยวอย่างละ แดกมาพี่น้อง ดักมาดักมา เหี้ยพี่น้องเลย เหี้ยไป น้ำ มาถือกระตาน้ำ อาหารที่สองอาหารที่สอง ป๊าดโทษพี่น้อง น้องน้อยกับไข่ เดี๋ยวมากินพี่น้องเลย ได้ย่อมแล้วไปแย่ขายก็บ่ได้พี่น้อง ห้ามบ่ได้หอดขาย แย่มากินอันนี้นะ ผักแล้ว บ่ได้ขายดอก ไปมือทำบ่ได้ พกตัวหนากันนี่ปะ พกเงินนะบอกแค่หัวนะ เบิ่งที่เหมือน
เอา
อ้าวโทษแต่รุ่น
เด้อพี่น้อง แย่ทั้ง
มาเห็นแม่แข้งพี่น้อง
แย่ทั้งมดแดงทั้งแมงแคงไปเลย
มาเห็นแม่แข้งอยากได้แม่แข้งพี่น้อง ว้าย อู้
ไปแล้วไปแล้ว
นู่นไปเลย นู่นไปเลยพี่น้อง
เอาแมงแคงเด้อพี่น้อง
ไม่ซูนไปจ้ะผมไปทางแล้วปะ ลองก่อน ทางแล้วบุค่ะ มันได้เหมือนมันไหลแล้ว
อืมถึงมดแดงมันหนุกกระจอกกระจอก
ฮะ
สบาย
ก็คือเราจะเช็ดอ่ะ มันได้หุ่นมันเนาะ ได้ปุ่น มีโป่งอ่อนนั่นนี่เขาไปเอากระคืนให้ มันบินลงมาใส่ไทย โอ้ นี่ก็ไปเที่ยงมา ห้อยเขามาเอาแล้วนี่ นั่นนี่เขาปลูก จะเกี้ยงนั่นนะ ห้อยเขาเหยียบ ห้อยเขาเหยียบไม่ได้ เนี่ยซ้ายทางไหนตัวนี่
ตัวเดียวแอแปด
เขามาเอา นี่คือเบิร์ด
ทั้งหมดแดงกับชูงพี่น้อง แย่บ่เทิง
แต่แห้งพี่น้องตัวแดงเห็นได้แค่
อันนั้นน่ะในหม่องใบตองตายย้อน
เออ
โอ้ตัวหนึ่งเอแปด
ในไล่โต้เลยพี่น้องไม่แข้ง นั่น บินไปอีกแล้ว อือ เหนียวลงมาเพาะ
อันนี้อยู่
แม่นบ้านนี่นะ
เนี่ยไปเดไป เออ เอาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
โอ้มันบินพี่น้อง มันแพง
โอ้อยู่เทิง
เขาขายกันต้นละบาทนะพี่น้อง
อยู่เทิงโอ้ไม่บ่เทิง
ว้ายอยู่เทิง เขาขายกันต้นละบาทพี่น้องเอ้ยมันแพงจ้ะ
บ่เทิงกับแย่หมดแดง พี่พี่แย่มดแดงพี่
เอ้ยห้างมดแดงใหญ่พี่น้อง โอ้ยเอ้ย พุ่งมาใส่หัวแม่ต้าเลย ไข่หรือบ่ไข่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ไข่หรือบ่ไข่พี่น้องมึงน้องกันนี่ ห้างมดแดงบักใหญ่ ห้างบักใหญ่พี่น้อง อ่าตัว ไข่หล่อๆนะแม่ บ้องแท้ ไหน
มีไข่ปน
ไข่ปนพี่น้อง ต้องบ่ตึง ตัวตึงแน่ตัวบ่ตึงแน่ฮะนะ บ่ตึงเบิด ฝนก็บ่ค่อยตกพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงบ่ตึง มองตึงมองบ่ มองบางหมองก็ตึงพี่น้องแม่ต้าแย่มัน แต่ว่าบางหมองก็บ่ทันตึงตึงแน่บ่แน่ฮะนะพี่น้อง เอาปนกันเลย พอได้กินเพนเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้ยเบิดเลย ไปไปทางไหน เราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆ เราไปเรื่อยๆไป แล้วพี่น้องมาแต่แง่ไข่หมดพี่น้อง ผัดมี ลูกค้าเพิ่นสั่งบักพริกพี่น้องเอ้ย อ่ะ มีคนสั่งหมักพริกพี่น้อง ก็เลยส่วนพ่อตา เขาส่วนหมักพริกก่อนพี่น้องเก็บหมักพริกให้เข้าเจ้าก่อนเข้าเจ้าสั่งพี่น้องเอ้ย อ่ะ หาเก็บแต่หมักซุกมันดอกพี่น้อง เก็บแต่หมักซุก เขาเจ้าสั่งหมักซุกมัน กำลังซุกกับพันลายดอกพี่น้องหมักพริกแม่ตาก็ดี ก็เลยว่าเขาเจ้าว่าอยากได้จักสองโลพี่น้อง แม่ตาก็เลยส่วนพ่อตาเล่มไปว่ามันสิได้หดสองโลหรือบ่เนาะพี่น้องพอได้ค่าบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ย อืม พอได้อันนั้น ซื้อบัตรเติมเงินพี่น้อง อืมพอได้ซื้อบัตรเติมเงินนั่นถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้องชมนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันบ่มีบัตรเติมเงินถือว่าบ่ได้ถ่ายเลยพี่น้อง พ่อตากำลัง เก็บน้ำกันอยู่กับแม่ตาอะไรพี่น้อง เก็บซอยกันเพราะว่าตอนนี้ก็ช่วยเนี่ยอะไรอยากกินเขาเลย พริกสุกพี่น้อง บางต้นนี้ก่อน หาแต่หมักสุกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิไป แบบใส่ตำหมักหุ่งนะตำตำหมักหุ่งหรือว่าตำตำรวมนะพี่น้อง เพิ่นต้องใส่บักพริกแดงๆเพราะว่ามันจัง มันจังแซ่บ กำลังพี่น้องเอ้ยแม่ต้าก็ดิ กำลังอัน สิได้อันเก็บบักพริกขายเลยแหละพี่น้อง กระดกอยู่บักพริกแต่ว่ามันบ่ทันสุกพี่น้อง ถ้าถามว่ามันสุกแม่ต้าก็คือสิเอออันพอได้ใช้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเงิน ขายบักพริกนี่แหละพี่น้อง มาจากในหาดอกบ้านเฮานะ อาจสิไปแย่ไข่มดแดงขายกับไปกับบ่ได้ บ่ได้ไข่หมดพี่น้องเอ้ย มันอืดพี่น้องไข่หมดนะ อืดหาง แต่ว่าแย่มันนี่ก็พอได้แต่กินนั่นแหละพี่น้อง ไข่หมดนะ หางได้อยู่ประมาณ ถ้วยหนึ่งแหละพี่น้อง อ่ะ ไข่หมดก็ได้ประมาณถ้วยนี่แหละแต่ว่าพอได้แต่กิน บ่ได้ขาย ความคิดก็ว่าอยากไปแง่ขายอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าไปแล้วมันบ่ได้ แต่เนาะแต่หลายปีนะแต่ปีแรกปีใกล้นี่นะแต่สองสามปี แม่ต้าก็เคยไปแง่ขายพี่น้อง แต่ว่าไข่มดแดงนี่ราคามันดีเลยพี่น้อง อืม ราคานี่สิตกอยู่ประมาณวัง เงินกีบกะแปดสิบพันเนาะพี่น้อง เงินกีบแปดสิบพันนี่เป็นเงินบาทกะสี่ประมาณวัง สองร้อยปลาย สองร้อยห้าสิบบาทนี่แหละพี่น้องเงินบาท แต่ว่าเป็นเงินกีบนะแปดสิบพันกีบ พระเจ้าซื้อคู่มือนี้พี่น้อง แต่ว่าแม่ต้าบ่ได้ไปพี่น้องไปกับมันบ่ได้ดอกไปแง่ขายนะแม่ต้าไปแล้วไปมื้อน่ะกับพ่อต้าโอ้ย อึดหลายพี่น้องเอ้ย จนบ่มีอันห้างสิแหย่ ไผก็แหย่คือว่าอะไรพี่น้องไผก็ ไผผู้เขาเจ้าอัน บ่ยากสวนไปได้เขาเจ้าก็ไปแหย่ขายเลยได้พี่น้อง แม่ต้าก็ไปลองเบิ่งก็บ่ได้มื้อน่ะ ได้มาพอกิน แต่บ่พอขายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไป ไปก็ไปแหย่แถวใกล้เดี๋ยวพอได้กินนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้อยู่พอได้กินแต่ว่าบ่พอขาย ความตั้งใจกับโป้ ก็ว่าสิไปแหย่ขายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปแล้วมันบ่ได้ เพราะว่าแต่เก่าเนาะแม่ตากะ ไปแหย่นะอุ้ยได้พี่น้อง เต็มกระโตกบางเทื่อบางมื้อมาน่ะได้หัดสองโล แต่สองสามปีนะแต่ว่า ปีนี้นะแม่ตาไปแล้วมันบ่ได้พี่น้อง เพราะว่า มันบ่อยากคอยมีหัง ก็มันหลายคนแย่ ไปกับบ่จักแนวหาเนาะไปทำงานกับบ่ได้ แต่เก่าเขาจะไปทำงานพระคอง เสียหยามันบ่ ส้มดอกหมกพริกบ่ ได้เงินใช้พี่น้อง แต่ว่าปีนี้ไปบ่ได้ เขาเจ้าก็แย่ไข่มดแดงขายคือการหากี่ซี่คือการบ้านเฮา มันบ่จักได้หาแต่แม่ต้ายังบ่จักได้หาล่ะพี่น้อง อาศัยแต่หมักพริกแลบาดนี่นะพี่น้องเอ้ยแม่ต้าก็ได้ พอได้อัน อันซื้อบัตรเติมเงินนี่แหละพอได้ให้ลูกไปโรงเรียนนำพี่น้อง ถ้าแม่นแม่ต้าบ่ปลูกเนี่ยโอ้ย จักสิไปหาเงินแนวใดแหละ บ่จักแนวหาแหละคันแม่นบ่ปลูกนะพี่น้อง กำลัง พากันเลาะเก็บบักพริกอยู่ตอนนี้พี่น้อง กับพ่อตา ว่า สิได้หอดสองโลหรือบ่เลยพี่น้องไอ้บักพริกก็ได้ เพราะว่า มันหากะเป็นพันสุกหลายนะพี่น้อง
อ้าว
พี่น้อง กำลังมาหอดเฮือนพี่น้องอะไรนี่ ไปแย่หมูแดงแล้วก็มีลูกค้าสั่งบักพริกซุกพี่น้องพริกแดง ก็เลยชวนพ่อตาเขาสวนพี่น้องเก็บบักพริก แต่หอดว่าสองโลลูกค้าสั่งสองโลพี่น้องเอ้ย กำลังมาหอดเฮือนพี่น้อง โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ ไปได้ไปได้ทาเบิ่งไข่มดแดงน้ำกันแม่ตาสิแกงไข่มดแดงสู่เบิ่งได้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไข่มดแดงน้ำกันพี่น้อง หารอรุ่นบัดแกง
ครับอืม แม่ต้ากำลังสิถอกพี่น้องเอ้ย
ถอกไข่มดแดงก่อนพี่น้อง แม่มันจนเบิดอ่ะ
ไก่ตี้ก็มาถ่ากินอีก ถ่ากินแม่มัน
ก็ก็ก็หมดครบพี่น้อง เออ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  โอ้ยเจ็บ แก่งก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ได้อยู่ได้มีแต่ไข่ตึงๆ มีแต่ไข่ตึงๆพี่น้องเอ้ย ไข่โค้งเลย
แม่มันถิ่มให้ไก่ตี้เพิ่นว่า
แม่กระทิมให้ไก่กินเลยพี่น้อง นี่แม่นะ กวนเอาแม่มันออกก่อนพี่น้อง
ค่อยๆตีลักตีกันมาจากบ้านเริ่มมาเด้ ตอนนั้นก็ออกไปคืน
โอ้
มาเอา
แม่มันอยากตายเลย
สิบปลายนาทีแล้วได้ขนาดแม่น
แม่มันอยากตายเลยพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง นะ เสิร์ฟแล้ว ครับตัว โอ้ โอ้ นี่ตะไคร้ตึงๆพี่น้อง ปาดตัว มันจะเสิร์ฟอยู่เท่า ติดแล้วไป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 ขึ้นเสิร์ฟขึ้นเสิร์ฟพี่น้อง ก็ได้จะกิน
ก็จะอีสองเขาบอก แล้วได้กินเขาเปียก เปียกหัวอยู่แล้ว เลือกที่เขาว่า
เออตาไปเนี่ยได้ปะ อยากเสิร์ฟเลยอยากเขาเลย อยากเขาเลยบ่เสิร์ฟพี่น้อง เทเลย เทเลยพี่น้อง อยากเขาแห้ง
ต้นเกลือมันก็นั่งอยู่พวกนี้อ่อนของเขามาใช้อะ
อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นั่น เรียบร้อยแล้ว นะพี่น้อง อันเมตากาเซียนลาคลิปได้พี่น้องเอ้ย ขอลาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากกดติดตามช่องเมตาในเด้อพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี
ที่มัน